ครับ
พูดถึงโครงการดีๆโครงการนี้หน่อยค่ะ
ครับก็
เออนั่นแหละ
ยินดีนะครับที่วันนี้พวกเรานะครับได้มีโอกาสนะครับมาร่วมกันนะครับในการที่จะ โปรโมทนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกคนได้ทราบกันบ้างนะครับตอนนี้นะครับตึก GMM แกรมมี่ของเรานะครับได้เข้าร่วมโครงการที่ชื่อว่า
BEAT
2010 นั่นเองนะครับผม
ยังไงใคร
รายละเอียดโครงการเลยครับ
ใช่ใครที่อยากจะช่วยแบบว่าเข้าไปโหวตให้กับอาคารของเรา
ครับผม
เข้ามาได้ที่ www.beat2010.net
นั่นเอง
ใช่
ครับผม
นะครับ
การประหยัดพลังงานเริ่มต้นได้ที่ตัวเราเองนี่แหละนะครับแล้วก็ถ้าเราเริ่มต้นแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลถึงระดับใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างเช่นตึกของเราก็เริ่มต้นแล้วจากการเปลี่ยนหลอดไฟทั้งตึกของเราเป็นหลอด LED หมดเลยเพราะมันช่วยประหยัดพลังงานได้ถึง 50%
ครับผม
นะครับแล้วก็หลอดหนึ่งใช้ได้ถึง 30,000 ชั่วโมงด้วยกัน
เดี๋ยวให้ช่วยบอกวิธีประหยัดพลังงานของแต่ละคนดีกว่าดิวเลยเริ่มที่ดิวเลย
อ๋อของผมนะครับของผมเริ่ม ก็คงไม่ดีนะพี่นะก็เริ่มจากที่รู้คุณค่าก่อนละกันรู้คุณค่าของพลังงาน พอเรารู้คุณค่าแล้วเนี่ยก็จะนำมาซึ่งการปิดไฟการประหยัดน้ำการดูแลต้นไม้อะไรเงี้ยครับผมเรารู้คุณค่ามันก็นำมาซึ่งสิ่งดีๆ สำหรับผม
เนสครับ
ครับส่วนตัวของเนสก็ ถ้าไม่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับ จะได้ช่วยลดพลังงานด้วยนะครับ
ได้
ส่วนของกวางนะคะก็เหมือนแบบว่าเตือนตัวเองค่ะว่าตรงไหนไม่ใช้แล้วก็ควรจะปิดอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไม่ใช่ค่ะ พอเรารู้ตัวเองปุ๊บทีเนี้ยเราก็จะไม่ฟุ่มเฟือยด้วย แล้วก็จะประหยัดพลังงานด้วยค่ะ
ก็สำหรับเนี่ยนะครับก็เช็คทุกครั้งก่อนออกห้องนะครับ ก็ว่า
ออกห้อง
ออกห้องครับ
ใครบีบจมูก
ถ้าไม่ใช่ห้องล่ะ
คล้ายๆออกรอบ
ถ้าไม่ใช่ห้องล่ะ
แล้วก็ นั่นแหละครับครับ
แต่จริงๆแล้วก็อย่างที่เหมือนกับที่ดิวพูดนะครับก็คือ มันเป็นเรื่องของคนนะครับ เพราะว่าไม่ว่าองค์กรจะใช้วิธีการอะไรก็ตามนะครับ จะมีมาตรการอะไรก็ตาม ถ้าหากว่าเราคนที่อยู่ในองค์กรนะครับ ไม่ร่วมกันนะครับ ไม่มี จิตสำนึกไม่มีความรับผิดชอบนะครับผมว่ายังไงยังไงเราก็ไม่สามารถประหยัดได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเริ่มจากตัวเองก่อนนะฮะแล้วก็อย่าลืมบอกต่อกันด้วยครับ แลบเลิก
เธอเลย
เยี่ยมครับ
เอาด้วยไหมเอาด้วยเหรอเอาใช่ไหมครับก็คือว่าการประหยัดพลังงานเนี่ยนะครับโหแอปขึ้นมาทันที ก็เอาเป็นว่าน่าจะรู้อยู่แล้วทุกคนประหยัดพลังงานกันยังไง
แอปหน้าด้วยได้ไหม
ทำได้แค่นี้แหละครับประหยัดพลังงานก็ง่ายๆเลยก็
ครับ
อย่าไปทำอะไรที่มันเยอะเกินไปอย่าอะไรที่มันน้อยเกินไปเอาที่มันพอดีพอดีแค่นี้แหละครับมันก็ดีที่สุดแล้วฮะ
ครับผม
ครับการประหยัดพลังงานการประหยัดทรัพยากรธรรมชาติเดี๋ยวนุ้ยจะเป็นคนที่แบบว่าจะไม่เลือกใช้ก๊อกน้ำที่เป็นแบบว่าแบบเกลียวเพราะมีความรู้สึกว่ามันใช้แล้วเวลาปิดมันปิดยากเราจะเลือกใช้แบบที่เป็น
คือปิดไม่สนิท
พอสมมติเราล้างจาน
โอ้โหทุนต่ำมากใช้คันโยก
ดันขึ้นมาเห็นไหมฮะมันช่วยเหลือได้ ถูกต้องมันจะได้ปิดได้ง่ายขึ้นแล้วมันจะทำให้เปลืองทรัพยากรธรรมชาติ
ครับผม
ด้วย ครับไม่ให้เปลือง
อยากทราบจุดกำเนิดต้นกำเนิดของโครงการดี อย่างนี้หน่อยว่าแบบมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ครับผมก็จริงๆต้องบอกว่าโครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการที่มีการจัดประกวดนะครับของตึกนะครับที่เป็นตึกผู้นำนะครับ ในกรุงเทพนะครับซึ่งก็มีทั้งหมดถึง 17 ตึกแล้วก็อีก 2 อะไรนะฮะ
นั่นแหละ
2 ผมจำไม่ค่อยได้นะแต่ว่ารู้กันว่านะครับก็คือทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับในตึกเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็จะมีการแข่งขันประกวดกันนะครับถ้าหากว่าเราจะเป็นตึกชั้นนำนะครับเราก็ต้องมีการที่จะรู้จักนะครับในการที่จะประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็ทุ่มเทนะครับแล้วก็งบประมาณส่วนหนึ่งที่เรามีเนี่ยนะครับในการที่จะพัฒนาและปรับปรุงนะครับตึกเราให้มีการประหยัดพลังงานมากๆหน่อยเพราะงั้นเนี่ยตอนนี้พอตึกเราเข้าร่วมโครงการนะครับก็นะครับพวกเราก็ถือโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยกัน ประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็รับผิดชอบในการที่จะบอกต่อกันด้วยครับผม
พวกเราตบมือให้
ถ้ารุจไม่อยู่
ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ฝากด้วยนะครับผม ค่อยบอกกันเยอะๆนะครับ www.beat2010.net นะครับ
โอ้รักรุจที่สุดครับ
ครับ
ค่ะ
โอเคไหมฮะ
โอเคค่ะ